ถ้ากำลังคิดจะเรียนต่อด้าน AI หรือ Data Science อยู่นะครับ การเลือกประเทศที่จะไปเรียนเนี่ย โอ้โห มันไม่ใช่แค่การเลือกมหาลัยแล้วนะครับ แต่มันคือการวางหมากครั้งสำคัญ เป็นการวางกลยุทธ์สำหรับอนาคตการทำงานของเราทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้
ก็เพราะว่าตอนนี้ทั่วทั้งโลกเลยนะครับกำลังอยู่ในยุคที่เรียกว่า ตื่นทอง AI กันอยู่ คือมันเป็นโอกาสมหาศาลที่เปิดกว้างรอทุกคนที่มีทักษะด้านนี้อยู่เลย
แล้วในยุคตื่นทองแบบนี้คำถามสำคัญที่สุดก็คือ เราจะไปขุดทองที่ไหนดี จะไปปักหลักที่ไหนดี เพราะการตัดสินใจครั้งนี้แหละครับ ที่จะกำหนดทิศทางอนาคตของเราไปอีกหลายปีเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่ได้แค่มาดูข้อมูลเฉยๆนะครับ แต่เราจะมาสร้างเหมือนเป็นแผนที่นำทาง ที่จะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจลงทุนในอนาคตได้อย่างชาญฉลาดที่สุด เอาละครับ มาเริ่มวางแผนไปพร้อม ๆ กันเลย
โอเค ก่อนอื่นเลย เราต้องมาดูกันก่อนว่าสนามรบ เอ้ย สนามแข่งขันของตลาดงาน AI ตอนนี้เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง ขอบอกเลยนะครับว่ามันเปลี่ยนไปจากภาพที่เราเคยจำเยอะมาก
มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากจาก Precision Sourcing เขาบอกว่า ยุคแห่งการทดลองมันจบลงแล้ว ตอนนี้ทุกอย่างคือการพิสูจน์ ROI คือมันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าตอนนี้บริษัทต่างๆ เขาไม่ได้จ้างคนมาทำโปรเจกต์ AI เล่น ๆ แบบลองผิดลองถูกอีกต่อไปแล้วนะ แต่เขามองหาผลตอบแทนจากการลงทุน หรือ ROI ที่มันจับต้องได้ คือทุกอย่างที่ทำต้องสร้างเงิน สร้างกำไร หรือสร้างคุณค่าให้ธุรกิจได้จริง ๆ
แล้วไอ้คำพูดที่ว่า Data Scientist คืออาชีพที่เซ็กซี่ที่สุดแห่งศตวรรษที่ 21 ล่ะ กระแสมันยังแรงอยู่ไหม หรือว่ามันเริ่มจางลงไปแล้ว เพราะในอดีตนี้คืออาชีพในฝันของใครหลาย ๆ คนเลยนะ แต่ตอนนี้ความจริงในตลาดแรงงานมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้
ดูตารางนี้สิครับ โอ้โห ชัดเจนมาก ตำแหน่ง Data Scientist แบบที่เราคุ้นเคยกัน ที่เน้นวิเคราะห์ข้อมูลเป็นหลักเนี่ยนะครับ ตำแหน่งงานลดลงไปถึง 30%เลย ในขณะที่ตำแหน่งเฉพาะทางอย่าง ML Engineer กับ AI Specialist นี่ ความต้องการพุ่งพรวดเลยครับ นี่คือสัญญาณเตือนที่ดังมากๆเลยนะ ที่บอกเราว่าตลาดตอนนี้ เขาไม่ได้ต้องการแค่นักวิเคราะห์อีกต่อไปแล้ว แต่เขาต้องการคนที่สร้าง และเอา AI ไปใช้งานได้จริงต่างหาก พอเห็นทิศทางลมของตลาดงานแล้ว ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญ แล้วเราจะไปที่ไหนดีล่ะ สนามแข่งขันหลักๆ ที่เป็นตัวท็อปทั้งด้านการศึกษาและโอกาสในสายงาน AI เนี่ย มันอยู่ที่ไหนกันบ้าง เอาละครับ นี่คือ 5 ตัวเต็งบนเวทีโลกเลยก็ว่าได้ เริ่มจากสหรัฐอเมริกา อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ พี่ใหญ่ของวงการ มีทั้งมหาลัยท็อปๆ แล้วก็บริษัทเทคยักษ์ใหญ่ครบเลย ต่อมาคือสหราชอาณาจักร หรือ UK ที่นี่จะเด่นเรื่องความขลัง ความเป็นเลิศทางวิชาการแบบดั้งเดิม แต่ก็ผสมกับนวัตกรรมใหม่ๆ นะครับ ส่วนแคนาดานี่ก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลย มีนโยบายดึงดูดคนเก่งๆ ที่น่าสนใจมาก
ข้ามมาที่ออสเตรเลียกันบ้าง ที่นี่เขาชูนวัตกรรมที่มาพร้อมกับคุณภาพชีวิตที่ดีเยี่ยม และสุดท้าย เยอรมนี ดินแดนแห่งวิศวกรรม ที่มีทีเด็ดคือเรื่องเรียนฟรี โอเค เลือกประเทศเรียนได้แล้ว แต่เรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับนักเรียนต่างชาติอย่างเราๆก็คือ แล้วพอเรียนจบแล้วล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นต่อ อยู่ทำงานต่อได้ไหม เรื่องนี้แหละครับ ที่เราต้องมาเจาะลึกกัน
ตารางนี้คือหัวใจของเรื่องเลยครับ มาดูกันทีละประเทศเลยนะ สหรัฐเนี่ยเขามีวีซ่า OPT ให้ทำงานได้ 1-3 ปีหลังเรียนจบ แต่ถ้าอยากจะอยู่ยาวๆ ต้องไปลุ้นหวยวีซ่า H1B ที่การแข่งขัน โอ้โห โหดสุดๆ ครับ ขยับมาที่ UK กันบ้าง มี Graduate Route Visa ให้ 2-3 ปี แต่ก็ต้องสู้กับค่าครองชีพที่สูงลิ่ว ส่วนแคนาดากับออสเตรเลียเนี่ยน่าสนใจมาก เพราะวีซ่าหลังเรียนจบของเขาค่อนข้างยาว แล้วก็มีเส้นทางสู่การเป็นพลเมืองถาวรที่ชัดเจนกว่าด้วย สุดท้าย เยอรมนีให้เวลาหางาน 18 เดือน โอกาสสายวิศวะกับ IT ดีมาก แต่ด่านสำคัญเลยก็คือภาษาเยอรมันครับ
ทีนี้มาดูตัวเลขที่น่าจะทำให้หลายคนตาโตกันบ้าง 190,000 ดอลลาร์ บวกเงิน superannuation อีกต่างหาก ใช่แล้วครับ นี่คือตัวเลขเงินเดือนจริง ๆ ที่คนในสายงานนี้สามารถทำได้ มันไม่ใช่แค่ความฝันลมๆแล้งๆนะครับ แต่มันคือเป้าหมายที่จับต้องได้เลย แล้วตัวเลขที่เราเห็นเมื่อกี้ ก็คือเงินเดือนของตำแหน่ง Senior Data Scientist ในออสเตรเลียครับ ลองนึกภาพตามนะครับ นอกเหนือรายได้ที่สูงมากแล้ว ยังได้ใช้ชีวิตในประเทศที่มีคุณภาพชีวิตดีเยี่ยม สภาพแวดล้อมสวยงาม คือมันเป็นภาพในฝันของใครหลายคนเลยล่ะ
แต่แน่นอนครับ ความฝันที่สวยหรูแบบนี้ มันก็ต้องมีการลงทุนใช่ไหมครับ มันหนีไม่พ้นเรื่องเงินเงินทองทอง แล้วไอการลงทุนที่ว่าเนี้ยมันคุ้มค่าแค่ไหน ต้นทุนกับโอกาสที่ได้กลับมา มันเป็นยังไง ส่วนนี้แหละครับ ที่เราจะมาผ่าดูกันแบบหมดเปลือกเลย
ถ้าพูดเรื่องเงินเนี่ย มันมีทางเลือกหลักๆ อยู่ 2 ทางเลยครับ ทางแรกคือทุ่มสุดตัวไปเลยที่สหรัฐอเมริกา ที่นั่นคือศูนย์กลางของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google OpenAI โอกาสทำเงินเดือนสุดๆ ในโลกอยู่ที่นั่น แต่ค่าเรียนก็สุดๆ เหมือนกัน ส่วนอีกทางเลือกหนึ่งก็คือประหยัดต้นทุนที่เยอรมนี ที่มหาวิทยาลัยรัฐส่วนใหญ่ไม่มีค่าเล่าเรียนเลย ซึ่งมันช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายเริ่มต้นไปได้แบบมหาศาลเลยทีเดียว 0 ยูโร ใช่แล้วครับ ไม่ได้ตาฝาด 0 ยูโรจริง ๆ นี่คือค่าเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยรัฐส่วนใหญ่ของเยอรมนีครับ เป็นอะไรที่ทรงพลังมาก
แต่เดี๋ยวก่อน คำว่าเรียนฟรีก็ไม่ได้แปลว่าฟรี100%ซะทีเดียวนะครับ เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าค่าธรรมเนียมภาคการศึกษา หรือ semester contribution อยู่นิดหน่อย ประมาณ 350-350 ยูโรต่อเทอม ซึ่งเอาจริงๆ ก็ยังถือว่าถูกมากๆ แถมส่วนใหญ่ยังรวมตั๋วเดินทางสาธารณะให้ด้วย โคตรคุ้มเลยครับ
โอเค ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเงื่อนไขสำคัญของเยอรมนีที่ทุกคนต้องรู้ มันคือสิ่งที่เรียกว่า blocked account หรือภาษาเยอรมันคือ Sperrkonto พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือบัญชีธนาคารที่เราต้องเอาเงินก้อนหนึ่งไปใส่ไว้ เพื่อโชว์ให้รัฐบาลเขาดูว่า เฮ้ย เรามีเงินพอใช้จ่ายสำหรับปีแรกนะ ไม่ไปเป็นภาระแน่นอน เหมือนเป็นเงินค้ำประกันตัวเองนั่นแหละครับ แล้วเงินที่ว่าต้องมีเท่าไหร่ สำหรับปี 2025 นะครับ ตัวเลขก็คือ 11,208 ยูโร การที่เขากำหนดตัวเลขมาชัดเจนแบบนี้ มันก็ดีนะคะ เพราะทำให้เราวางแผนการเงินได้เป๊ะๆเลยว่า ต้องเตรียมเงินสำหรับค่าครองชีพปีแรกไว้เท่าไหร่
เอาละครับ เราดูเรื่องประเทศ เรื่องเงินกันไปแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนสุดท้าย ซึ่งอาจจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ นั่นคือโลกแห่งความเป็นจริงครับ นอกเหนือจากข้อมูลสวยๆ ในโบรชัวร์แล้ว อะไรคือสิ่งที่ต้องทำจริงๆ เพื่อให้ประสบความสำเร็จในสายงานนี้
ด้านวิชาการ ฟังคำแนะนำจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์หรือ NUS นะครับ เขาบอกว่าคุณควรตั้งเป้าหมายให้ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง โห แค่นี้ก็เห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่าการแข่งขันมันดุเดือดแค่ไหน แล้วมาตรฐานการรับเข้าเรียนในโปรแกรมท็อปๆเนี่ย มันสูงลิ่วขนาดไหน
แต่เก่งวิชาการอย่างเดียวพอไหม ไม่พอครับ ลองมาฟังมุมมองของฝั่งนายจ้างกันบ้าง Precision Sourcing บอกว่า ผู้สมัครต้องแสดงให้เห็นว่าทักษะของเขาสร้างรายได้และส่งผลกระทบต่อธุรกิจได้ทันทีอย่างไร เห็นไหมครับว่ามันคนละเรื่องกันเลย เรียนเก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องเอาความเก่งนั้นมาสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจได้ด้วย นี่คือสิ่งที่ตลาดต้องการ
แล้วทักษะที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นี่คือลิสต์ของร้อนประจำปี 2026 เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ LLMs หรือ Large Language Models ก็คือเทคโนโลยีเบื้องหลัง ChatGPT นั่นแหละครับ หรือจะเป็นเทคนิค RAG ที่ช่วยให้ AI ตอบคำถามได้ฉลาดขึ้น พวก Vector Databases แพลตฟอร์ม MLOps ต่างๆ หรือบริการ AI บน Cloud ใครก็ตามที่มีความรู้ความเข้าใจในเทคโนโลยีพวกนี้ บอกเลยว่าได้เปรียบในการหางานแบบสุดๆ
สุดท้ายแล้วนะครับ มันไม่มีคำตอบตายตัวหรอกว่าประเทศไหนดีที่สุด เพราะประเทศที่ดีที่สุดไม่ใช่ประเทศที่อยู่อันดับหนึ่งในการจัดอันดับ แต่คือประเทศที่ใช่ที่สุดสำหรับเราแต่ละคน ประเทศที่มันสอดคล้องกับเป้าหมาย งบประมาณ และภาพอนาคตที่เราวาดไว้ ก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดในวันนี้ จะเป็นเหมือนเข็มทิศชั้นดี ที่ช่วยให้ทุกคนได้ลองถามตัวเอง และค้นหาเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเองเจอได้นะครับ